ดูหมาหยองกิน นี่คนเดียว ท่ามกลางบรรยากาศ
ทะเลดูนะดูพระจันทร์
โอ้นู่น บรรยากาศพระจันทร์เต็มดวง
โอ้ย
ปลาตีน
เช็ดมือออก
ปลาตีน
เล่
ปลาตีนด้วย
ตีนดำด้วย
เพิ่งลงไปข้างล่างมาเมื่อกี้
บายบายบายพ่อ
นี่แมงเข้า
สามรอบไม่ได้
ไม่เห็น
ไม่เห็นสักกะรอบ
อุตส่าห์ลงไปนู่นก็ไม่เห็น
ที่ไหน แล้วใครจะเห็น
อุตส่าห์ลงไปนู่น
นั่งสองศักดิ์นั่งกินอยู่คงเลียวเลย
ไม่ไหวแล้ว
นี่ปลาตัวเนี้ย ปลาทับทิมใช่ไหม ปลาทับทิมใช่ไหมลูก
ปลาทับทิม พวกเราเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ต้องกินคำเล็กๆอ้าแบบ
เอาปากของป้า
เลยก็เลยแบบน่ารักน่ารัก
พระจันทร์สวยๆ อดถ่าย อด อดถ่ายไว้ไม่ได้ พอเห็นพระจันทร์ทีไรก็อยากร้องเพลงทุกที
จริงจังจะกลางล่าง
คืนที่ดาวเต็มฟ้าอ้าวไม่ใช่
จะกลายร่างเหรอ
คนละเพลง อันนั้นมัน
จะแปลงร่างคุณพระจันทร์มันจะแปลงร่าง
คืนนี้จันทร์นวลผ่องสนอก
<laughs>
<laughs> มองแล้วคิดถึงแต่เธอ
คืนนี้ผักเสกสรร
เสก
คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว
มองไม่เห็นเป็น
จันทร์ที่ดูสดใส
ดูสดใส นั้นเป็นใจ
นั้นเป็นดังใจ เธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร
โอ้ ยผมไม่เหมาะกับร้องเพลง
์ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ยอง
อิ่มแล้วไปพอนอน
มันย่อยสักหน่อยก่อน ของของ เนี่ยเก็บใส่ขยะให้หมดแล้วก็เอาเข้าไปข้างใน
เอาไว้นี่แหละ เอาไว้ข้างนอกนี่แหละ
เอาใส่ใส่ถุงแล้วก็ใส่ขยะกองไว้แล้วก็
แต่ก็บอกขี้ไม่ถือ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ให้ขึ้น
มีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา
อ่ะลองให้พ่อฟัง เพลงนี้อย่างของมันวะ
เอาไว้คนหนึ่ง นั้น
โอ้โหเดินไปซื้อนมเมื่อกี้เขากำลังร้องเพลง
ร้อง ต้องร้อง ต้องร้องให้จบเพลงนะ
คีย์เลยนะน้องโบขำเลยนะกลัวเขาอาย
ใคร
เขากำลังร้องคาราโอเกะอยู่ร้านของชำ
อ๋อเขาอะไร
ร้องผิดคีย์นะ
อะไร <laughs>
ห้าโบหัวรอเขาเฉย
ไม่
เก็บอาการ
น้องโบอ่ะขำข้างหลังใช่ไหมน้องโบหันไปขำไอ้แต่เขามองอยู่
เออ
<laughs> บอกแล้วบอกก็ แล้วแล้วน้องโบก็ใช่ไหม แล้วก็ไปจ่ายตังค์
เขาก็เขากำลังจะร้องคาราโอเกะโอ้
อืม
อ่ะ น้องโบก็ไปจ่ายตังค์ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาร้องเสียงสูงแต่ก็เสียงสูงไม่ได้
อืม
แล้วแบบน้องโบก็กั้นขำอ่ะ
แล้วน้องโมไม่ช่วยเขาร้องอ่ะ
อ้าวยิ่งกว่าเดิมอีก
อย่าเลย
<laughs> หนักกว่าเดิมอีก อ๋อเขาขึ้นเสียงสูงไม่ได้
พอน้องโบร้องทีสูงกว่าเดิม
อืม
สูงเพี้ยน สูงตีอย่างเงี้ย
<laughs> สวยอ่ะ อืม จันทร์งามเด่น กระทบกับแสง
จัน ดาวเต็มฟ้า
นั่นไงโบดาว
กระทบกับทะเลนะ
พ่อมีดาวเหมือนกัน
โอ้ดาวก็มีเออวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
เห็นอยู่นะตัวเองน้อย